สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ Index Game Center เป็นเว็บบริการเติมเกมที่มีเกมต่างๆให้ทุกคนเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น League of Legends อาร์ โอ วี Teamfight Tactics หรือ Wild Rift และเกมดังอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นและข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัย สามารถทักไปที่ Index Game Center บริการรับเติมเกมราคาถูก เพจจริงผู้ติดตาม สี่หมื่น มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยมาอยู่กับตัวละครอย่าง Aatrox กันนะครับ Aatrox เนี่ยเป็นตัวละครที่ไหลเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากๆ มีทั้งดูดเลือดทั้งแบบ skill ที่ทำให้เขาในเวลาไหลเนี่ยมันจะหยุดยากมากๆสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox ครับ ถ้าเขาถึงแบบจุดที่แบบมันเกิดจริงๆเนี่ยคือแบบไม่มีใครสามารถหยุดได้แล้ว ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีเล่นคร่าวๆครับว่า Aatrox เนี่ยควรไปเลนไหนบ้าง ป่าเนี่ยได้อยู่หรือเปล่าประมาณนี้ ผมจะมาบอกรายละเอียด skill วิธีการเล่นแล้วก็สรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน พวกไอเทม rune ต่างๆ mindset ต่างๆ เวลาการเล่น Aatrox skill คอมโบต่างๆครับ เล่น Aatrox ให้มีประสิทธิภาพที่สุดประมาณนี้แล้วกัน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปกันเลยครับวันที่ Passive ของ Aatrox เป็นอย่างแรกนะครับ จะมีหลอดสีเหลืองๆทุกคนเห็นไหม เวลาเราตีเนี่ย เวลาเรามีเสียเลือดเนี่ย เราจะได้รับการฮิลฟื้นฟูมาครับ ทุกคนนี่ปุ๊บ นี่ เป็นแบบจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ถ้าเรายิ่งแบบเกิดหรือว่าออกของอ่ะ คือมันจะตีและฮิลแรงมากๆ นอกจากนี้เนี่ยเห็นไหม เวลาเราใช้ skill ใส่ศัตรูเนี่ย จะเป็นการลด cooldown ของ passive นี่ครับทุกคน นี่ ประมาณนี้ครับ ถ้าอีกฝั่งไม่ออกตัดเลือดเนี่ย ก็จะทำให้ Aatrox เนี่ยค่อนข้างที่จะตายยากมากๆประมาณนี้ครับ มากันที่ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ Riven ครับ จะเป็นการกดใช้แล้วทำกดใช้ได้สามครั้งประมาณนี้ ทุกครั้งเนี่ยมันจะมีข้างนอกทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นวงข้างนอกแล้วก็วงข้างใน ศัตรูที่อยู่วงข้างในเนี่ยทุกคนมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น มันก็จะได้รับ damage ปกติ แต่ศัตรูที่อยู่ตัวข้างนอกเนี่ยจะได้รับการยกครับทุกคนนะ ปึ้ม เห็นไหม ตัวข้างนอกมันจะได้รับการถูกยกเป็นจำนวนสามครั้งครับ สามารถกดใช้ได้สามครั้งประมาณนี้ รอบแรกจะเป็นแนวยาว รอบที่สองจะเป็นแนวขวาง รอบที่สามจะเป็นแนววงกลมครับ ประมาณนี้ หนึ่ง ปึ้ม สอง แล้วก็สาม ประมาณนี้ครับทุกคน แค่นี้เลย พยายามใช้ skill เนี้ยให้โดนตรงปลายๆครับ ตรงวงข้างนอกนะ นี่ ปึ๊บ อันนี้ก็มาโดนข้างนอก อันนี้ก็มาโดนข้างในสุด ประมาณนี้ครับสำหรับ skill แรกของ Aatrox ทำให้ passive ของ Aatrox เนี่ยรีได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากขึ้นครับทุกคนดูนะ ผมขออนุญาตนี่ตีปุ๊บ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ skill โดน รี ตี ปุ๊บ เห็นปะ skill ของ Aatrox เนี่ย passive มันจะรีค่อนข้างที่จะไวมากๆครับ ถ้าใช้ combo กับ skill หนึ่งนะ ประมาณนี้ ขออนุญาตทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งง่ายๆ ก็คือ passive ติดแล้วใช่ไหม ตี skill หนึ่ง ตี skill หนึ่ง ตี skill หนึ่ง ตี ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ skill หนึ่งของ Aatrox สามารถไป combo กับ passive ได้ ประมาณนี้ครับ พยายามใช้ให้โดนตรงขอบครับทุกคนนี่ ตรงมุม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ตรงกลาง นี่ ประมาณนี้ครับ skill เข้าใจง่ายมากๆสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox นะ มากันที่สกิลสองของ Aatrox กันเลยนะครับทุกคน สกิลสองของ Aatrox เนี่ยจะเป็นการยิงตาข่ายไปข้างหน้า แล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติดกับติดแบบดึงโดนดึงโซ่เข้ามาประมาณนี้ นี่ เห็นไหม ปึ้ม ถ้าศัตรูเนี่ยขออนุญาตนี่ ถ้าศัตรูพยายามจะหนีครับ แล้วอยู่ตรงในวงเนี่ย มันก็จะดึงกลับมาตรงกลางประมาณนี้ อันนี้คือศัตรูไม่เดินนะ เพราะว่ามัน minion เป็น dummy อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นกับศัตรูเนี่ย มันจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาอยู่ในโซ่ตรงกลางประมาณนี้ครับ สกิลนี้เนี่ยทำให้เราสามารถใช้สกิลหนึ่งเนี่ยได้โดนง่ายมากขึ้นครับทุกคน ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งสกิลสองปุ๊บเนี่ยเรากดสกิลหนึ่งเห็นไหม มันจะโดนลากเข้ามาดึงโดนประมาณนี้ นี่ปุ๊บ เห็นไหมปึ้ม ปุ๊บ นี่ ประมาณนี้ครับ สามารถใช้คอมโบกับสกิลหนึ่งได้ ประมาณนี้สำหรับสกิลสองของ Aatrox ครับ ตีสกิลสองตีปุ๊บนี่อะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับ สามารถใช้เป็นสกิลที่ทำให้ Aatrox เนี่ย cancel animation ได้ทำให้ passive ของ Aatrox เนี่ยมาเร็วขึ้นมากๆ ทำให้ดูอีกช้าๆ ตีสกิลสองตีเห็นไหม ก็แบบรีขึ้นมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับ ยิ่งเราใช้คอมโบกับสกิลหนึ่งด้วยเนี่ย ก็คือจะครบเครื่องมากๆ ตีสกิลสองตีสกิลหนึ่งปุ่มตีปุ่มตีปุ๊บสกิลหนึ่งตีประมาณนี้ครับสำหรับสกิลสองของ Aatrox มากันที่สกิลสามของ Aatrox กันต่อกันเลยนะครับ จะมี Passive กับ Active นะ Passive เนี่ยจะได้รับอัตราดูดเลือดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ส่วน Active เนี่ยเวลาการกดใช้จะเป็นการพุ่งตัวไปในทิศทางที่เราเลือก อาจจะเป็นพุ่งไปข้างหน้า พุ่งทะลุหินได้ประมาณนี้ครับ แล้วจะเป็นการ refresh การโจมตีปกตินะ เดี๋ยวผมทำให้ดู กดตีหนึ่งครั้ง นี่เห็นไหมมันจะมี recharge ตีปุ๊บ สาม สี่ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้สกิลสามเนี่ยจะเป็นการ reset การโจมตีปกติทันที ปุ๊บ สกิลสามตีเห็นไหม จะตีสองรอบได้ในเวลาที่รวดเร็วมากครับ ภายในหนึ่งวิตีสองรอบ ถ้าเราตีสองรอบปกตินี่เราใช้สองวิ แต่ถ้าเรามีสกิลสามด้วยปุ๊บ เห็นปะหนึ่งวิประมาณนี้ครับสำหรับสกิลสามของ Aatrox นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถใช้คอมโบกับสกิลอื่นได้ทั้งสกิลหนึ่งและสกิลสองครับ สกิลหนึ่งเนี่ยสมมติระยะเราไม่ถึงใช่ไหมนี่ เราได้แค่ปูปุ๊บ แต่พอเรามีสกิลสามด้วยเนี่ย เราจะทำให้ระยะเราเนี่ยไกลขึ้นครับ นี่เห็นปะประมาณนี้ปุ๊บถอยหลังก็ได้ ปุ๊บเนี่ยเลื่อนได้ประมาณนี้ครับ เช่นนี่ปุ๊บแบบนี้ปุ๊บจะให้โดนตัวหลังก็นี่ นี่ พอจะไม่โดนปุ๊บก็นี่เห็นปะ ประมาณนี้ครับสำหรับสกิลสามของ Aatrox นี่ปุ๊บ อันนี้ไม่โดนใช่ไหมแต่ถอย ไม่โดนอีกก็ตรงไปข้างหน้าประมาณนี้ครับ ใช้ง่ายๆ แล้วเราก็เลือกทำเล เลือกแบบมุมใช้ดีๆแล้วกัน เช่นเนี่ยอีกตัวศัตรูเดินมาแล้วก็ ตึง ไม่โดนปุ๊บก็ข้ามไปข้างหน้าปุ๊บ ไม่โดนอีก สมมติเราอยู่ตรงนี้ ไม่โดนเราก็ถอยหลังมาประมาณนี้ครับ สมมติเนี่ยเราใช้สกิลสามตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถถอยหลังมาได้ ปึ๊บขึ้นมาข้างหน้าได้ แล้วศัตรูอยู่ข้างก็ เอียงไปได้ ประมาณนี้ครับสำหรับสกิลสามของ Aatrox ทำให้สกิลของ Aatrox เนี่ยลื่นไหลมากๆนะประมาณนี้ และยังสามารถช่วยยืดระยะสกิลสองได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ไม่โดนแล้วกันปึ๊บ อันนี้คือ ตีนี้โดน สักครู่นี่ อันนี้คือไม่โดนนะ ผมใช้ skill สองแล้วก็ skill สามแบบเร็วๆปุ๊บ อ่ะจะเป็นการสไลด์ไปแล้วก็เหวี่ยง skill สองทันที ประมาณนี้ครับสำหรับ skill สามของ Aatrox นะ มากันที่ Ultimate ของ Aatrox กันต่อเลยนะครับ World Ender Ultimate เนี่ยจะทำให้ Aatrox ได้รับพลังโจมตีขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผล heal ก็จะเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้ ที่ผลค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ ระยะเวลาของ World Ender เนี่ยจะเพิ่ม ห้า วิทุกครั้งที่เราสามารถช่วยสังหารศัตรูหรือสังหารศัตรูประมาณนี้ ulti อยู่ที่ สิบ วิประมาณนี้ครับ เวลากดใช้เนี่ยก็จะมีปีกออกมาแล้วทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นมากๆครับทุกคนดูนะ นี่ แค่นี้เลยผล heal เราก็จะแรงขึ้นมากๆครับประมาณนี้ ทำให้ Aatrox เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเข้าเปิดในวงไฟได้เลย ถ้าแบบอีกฝั่งไม่มีตัดเลือดนี้ก็คือแทบจะชนะเลยประมาณนี้ครับสำหรับ Ultimate ของ Aatrox ครับ สามารถใช้ Ultimate combo กับ skill อื่นได้ เช่น ตีปกติ ถอยมาเนี่ยกด ulti ระหว่างใช้ skill ได้เลย เห็นปะตุ๊บๆ นี่ แล้วพอศัตรูตายปุ๊บ ผลเราก็จะ refresh ใหม่ เราก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย ประมาณนี้ครับ ปึ้ม ประมาณปุ่ม ปุ่ม ปุ๊บ อะไรประมาณนี้ครับ ตัวละครอย่าง Aatrox มันสามารถไหลได้นะ skill หนึ่งก็สามารถ combo กับแฟลชได้อีกเช่นกัน ผมลืมบอกไปทุกคนดูปุ๊บ นี่ นี่ แล้วก็กลับมา นี่ ประมาณนี้ครับ พยายามใช้ให้โดนบ่อยๆ พยายามทุกคนพยายามฝึกในห้องล็อบบี้อย่างนี้ก็ได้ เช่นเนี่ยปุ๊บไม่โดนใช่ไหม แล้วก็แฟลชไปโดน ให้โดนตัวข้างก็แฟลช ให้โดนอีกตัวก็นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox ครับ ก็จะมาสอนวิธี combo ง่ายๆแล้วกัน วิธี combo ง่ายๆก็อย่างที่บอกไปครับ เล่นกับ skill สามเยอะๆ หรือไม่กระทั่งเล่นกับแฟลชก็ได้ครับทุกคน เช่น สมมติผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมแฟลช ปึ๊บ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  ผมจะเอาศัตรูตัวนี้ ผมอย่างนี้ไม่โดนเห็นปะ ไม่โดน แต่ถ้าผมใช้แฟลชด้วยเนี่ย มันจะโดนครับประมาณนี้ ใช้ skill สาม หนึ่ง แฟลชประมาณนี้ ติ๊ก หนึ่ง สาม แฟลช ติ๊ก เห็นปะ ประมาณนี้ ถ้าเราเล็งดีๆนะ ประมาณนี้ครับ ไม่โดนปุ๊บก็นี่เห็นปะ ใช้ สอง สาม ต่อได้ประมาณนี้ครับ ปุ๊บ นี่ศัตรูอยู่อย่างไกลมากๆ อยู่ไกลมากๆเนี่ย เราแบบใช้ skill นี้แล้วก็ไอ้นี่ไปไม่โดนอยู่ละ เราก็สามารถใช้แฟลชเข้ามาเป็นตัวช่วยได้ครับทุกคน ดูนะ ปึ๊บ ขออนุญาต ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นปะ โดน ปึ้ม ปึ้ม ประมาณนี้ครับ ปุ๊บ ถอย ข้างๆ ปึ๊บ ข้างหน้า พยายามแบบฝึกอย่างนี้บ่อยๆครับทุกคน ทำให้เราชินแล้วก็รู้ระยะศัตรูมากๆ ตัวนี้ปุ๊บ ถึงแฟลชถึงแน่ เห็นปะ ถึงเป๊ะๆ ถ้าเราแฟลชตัวนี้ก็ถึง ปึ้ม เราจะถอยก็ถอย ประมาณนี้ครับ ปึ้ม เห็นปะ ถอย ปึ้ม ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวละครอย่าง Aatrox วิธี combo เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายครับ พยายามเล่นกับ แฟลชแล้วก็ skill สามดีๆ หาจังหวะเข้าหาจังหวะออกครับ เช่นอีกฝั่ง เอ ดี ซี เนี่ยค่อนข้างที่จะบางแหละ ปุ๊บ เหลือเลือดแบบนิดเดียวเนี่ย เราแอบพุ่มใช่ไหม เอ ดี ซี เลือด low แล้ว แล้วก็นี่ ปึ้ม ปึ้ม เห็นปะ เซอร์ไพรส์ ตี เอ ดี ซี skill สอง ฟันอีกทีหนึ่ง ไหลแล้วก็สู้กับตัวละครข้างหน้าได้เลย ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox นะ มากันที่ไอเทมของ Aatrox กันต่อกันเลยนะครับ ไอเทมของ Aatrox เนี่ยมีหลายแบบมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น damage กึ่งแท้งหรือแม้กระทั่งแบบ build tank ก็เนี่ยมีให้เห็นแบบนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้ประมาณนี้ ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็นสั้นๆ ง่ายๆ แบบว่าเล่นกันได้ทุกแทบจะทุกเกมแล้วกันไอไอเทมส่วนใหญ่ของ Aatrox เนี่ยทุกคน เลนบนเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าปกติแหละครับรองเท้าเกราะรองเท้าเวทตามสถานการณ์ครับไอเทมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกเป็นวนๆอย่างนี้ครับทุกคนบางคนอาจจะออกเป็น Eclipse ออกเป็น Black Cape ออกเป็น Sundered Sky ออกเป็น Trinity Force ออกเป็นมือแดง อะไรทำนองนี้ได้หมดครับ เช่นเนี่ยอีกฝั่งตัวละครเวทเยอะก็อาจจะออกเป็น Maw of Malmortius อีกฝั่งตัวกายภาพเยอะก็อาจจะออกเป็น Death's Dance ประมาณนี้ครับ ออกตัดเลือดออกไอเทมแบบมือแดงออกไอเทมแบบอีกฝั่งเวทเยอะก็ออกเป็น Spirit Visage ทำให้ Aatrox เนี่ยได้รับผล heal เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นอีกเช่นกันประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox นะ เป็นตัวละคร fighter ครับประมาณนี้ ออก Black Cape ก็ได้ออกพวก Eclipse พวกแบบ blah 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 ได้หมดเลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับไอเทมของ Aatrox ไม่ตายตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ อย่างนี้หมดเลย Eclipse Trinity Force มือแดง Death's Dance Maw of Malmortius Sundered Sky blah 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 ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมของ Aatrox ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์อีกเช่นกัน ประมาณนี้ครับมากันที่ส่วนของรูนของ Aatrox นะครับทุกคนรูนเนี่ยก็อีกเช่นกัน Aatrox เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้หลายรูปแบบ แต่รูนส่วนใหญ่เนี่ยเอาที่แบบคลาสสิกก็จะเล่นเป็นรูน Conqueror นะ อันที่ สอง ก็จะเป็นพวก Brutal Giant Slayer ดูดเลือดประมาณนี้ อันที่สามอาจจะอาจจะเอาอันนี้มาก็ได้ทำให้ Aatrox เนี่ยแรงมากๆเวลาเราใช้สกิลสามควบคู่ไปด้วยประมาณนี้ ใครเล่นเลนบนก็สามารถหยิบเป็นรูนเขียวได้ประมาณนี้ครับ อาจจะเป็น Overgrowth เป็นพวกแบบอะไรต่างๆ เป็น Bone Plating ก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนของป่าเนี่ยผมแนะนำนะ ถ้าทำให้แบบเก่งๆก็จะเป็น Nimbus เพราะว่าจะทำให้ Aatrox เนี่ยเวลาเรากดแฟลชหรือว่ากด Smite เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้รับผลวิ่งเร็วมาประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox มากันที่สรุปตัวละครของ Aatrox กันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย Aatrox จะเจอเป็นเลนบนซะส่วนใหญ่นะ เลนป่าเนี่ยมันเล่นยากค่อนข้างที่จะยากกว่าเมื่อก่อนมากๆ เป็นตัวละครที่ฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าครับ แล้วเกิดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากอีกเช่นกัน ถ้าเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนนะ แบบมีเพื่อนคอยมาชง kill ให้อะไรเงี้ยให้เราได้ kill ให้เราได้ไหลประมาณนี้ ถึงมันจะเป็นตัวละครที่กลับไปเก่งเหมือนเมื่อก่อน ก็คือมันเก่งเพราะว่ามันไหลแล้วมันก็ฟาร์มเร็วมากๆในเมื่อก่อนประมาณนี้ สมัยนี้ก็สามารถยังเล่นป่าได้อยู่นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ อาจจะไม่ได้ทุกเกม อาจจะต้องเกมที่มากับเพื่อน แล้วเพื่อนก็คอยชงให้ทำ ซี ซี แล้วเพื่อนต่อประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox เลนบนเนี่ยก็สามารถเล่นได้ครับ ทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เจอเป็น Aatrox เลนบนนะ ประมาณนี้ครับ ฟาร์มเลนบนไปเรื่อยๆ พอ solo queue ได้ปุ๊บ เราก็จะมีไอเทมแล้วก็สามารถมาไหลใน fight ไหล fight มังกรไหล fight Rift ได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Aatrox ก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยพูดอะไรไปติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยทุกคนอีกเช่นกัน พอดีว่าผมไม่สบายตอนนี้แบบว่าป่วยอยู่ก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกัน ก็ใครอยากได้ตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวรีบมาทำให้เลย ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ บ๊ายบาย